สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ Dad squishy tag นะคะ โอเค เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ลืมบอกว่ารับคำท้ามาจาก Punchy Smiley นะคะ โอเค จะไปดูคำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ มีอยู่ว่า สกุชชี่ที่เป็นสีเหลืองนะคะ แบบวันพ่อก็ต้องสีเหลืองใช่ไหมล่ะ โอเค เราก็จะไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นไข่นะ แสงสว่างเกินไป คือมันปรับไม่ได้จริงๆนะ ชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ชิ้นที่สองนะคะจะเป็น Yellow Marshmallow ค่ะ ตัวนี้สโลอยู่ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็น Yellow Banana ค่ะ กล้วยยืดนั่นเอง ชิ้นต่อมาจะเป็นเบียร์คุมะค่ะ ตัวสีเหลือง ด้านหลัง ค่ะ ก็ข้อที่2นะคะ มีอยู่ว่าสกุชชี่ที่เหมือนอาหารนะคะ ที่พ่อชอบกิน โอเค ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ พ่อเราชอบกินผลไม้นะคะ เราก็เลยจัดเป็นสตรอเบอรี่ dip ช็อกโกแลตมานะคะ เลย sprinkle เยอะมากเลย ชิ้นต่อมานะคะจะเป็น panda bun นะคะ เป็นมินเนียนค่ะ หน้าแลบลิ้นนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะจะเป็นโดนัท HK นะคะ ไปดูคำถามต่อไปกันเลยค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ มีอยู่ว่าสกูชี่ที่แบบรักเหมือนพ่ออะไรอย่างนี้เนาะ ไปดูกันเลยค่ะ เราเลือกเป็นชิ้นนี้นะคะ เพราะว่ามันนุ่ม เอ้ย มันแข็งๆนิดนึง เราชอบนะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ลืมบอกว่าขอท้าเป็นน้ำตาล Q&A นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ น้ำตาล The Squishy นะคะ เพราะเขาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใครอยากทำก็เชิญทำนะคะ แล้วก็ขอท้าอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือทุกคนในกลุ่ม FC ของพี่น้ำตาลนะคะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำนะ Dad Squishy Tag คือลืมบอกไปว่า เราเนี่ย ไม่ได้ทำเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานติวโอเน็ตนะคะ แล้วก็อาจจะมีรายการใหม่ด้วยนะคะ เกี่ยวกับทำการบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จริงๆแล้วนะ